สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าว 83 นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจากลาดพร้าว 83 ไปสถานีลาดพร้าวนะฮะ เชื่อมต่อกับ MRT ลาดพร้าวที่นั่นนะครับ ตรงนี้ก็คือ Imperial World ลาดพร้าวนะฮะ ก็มีการปรับปรุงครั้งใหญ่นะฮะตะกี้ที่ผมนั่งรถเมล์มาก็มี การปรับปรุงบางส่วนแล้วนะครับ ก็เริ่มทยอยปรับปรุงนะฮะสำหรับ Imperial ลาดพร้าวนะฮะ รับกับการมาของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ แล้วพอเรามองไปด้านหลังของสถานีนะครับเราก็จะเห็นตึก สูงสูงเยอะแยะมากมายเลยนะฮะตึกสูงๆตรงนู้นนะครับ คือในเมืองกรุงเทพนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้น พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ
และเราก็เห็น ราชมังคลา
Please queue up behind the yellow line
กีฬาสถานหรือว่าสนามกีฬาหัวหมากอยู่ ไกลๆด้วยนะครับ
and allow other passengers to exit the train.
ฝั่งนู้นก็เป็นถนนรามคำแหงนะฮะทุกคนซึ่งในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะการก่อสร้างทุกอย่างก็เสร็จประมาณ 90-99% แล้วนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะคาดว่าจะให้เปิดบริการประมาณ 3 ปีเป็นอย่างน้อยนะฮะต้องรอต่อไปอีก 3 ปีนะครับ เนื่องจาก ติดปัญหาเรื่องการสัมปทานนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการหาเอกชนที่จะมาให้บริการเดินรถนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะก็ต้องรอต่อไปนะฮะ สายสีส้มนี้ก็จะวิ่งจากศูนย์วัฒนธรรมนะฮะ เข้าเส้นพระราม 9แล้วก็วิ่งเส้นรามคำแหงยาวๆไปเลยนะฮะจนถึงมีนบุรีนะครับ รถก็วิ่งเข้าสู่สถานีมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมถ่ายมุมคนขับดีกว่านะฮะ สายสีเหลืองนี่ต้องเน้นๆที่มุมคนขับนะครับ เพราะว่าไม่เหมือนสายอื่นๆนะฮะ สายสีเหลืองนี่เป็นระบบอัตโนมัตินะฮะ ต่อไปก็เป็นสถานีลาดพร้าว 71 นะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะฮะเลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะ ถ้าไปทางซ้ายก็ไปพระราม 9 นะฮะ ไปทางขวาก็ไปรามอินทราวัชรพลนะครับ
ลาดพร้าว 71 ลาดพร้าว 71
ถึงแล้วครับลาดพร้าว 71 นะฮะ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีโชคชัย 4 นะครับ รถข้างล่างขาเข้าก็เริ่มติดแล้วนะฮะ ก็จะติดเป็นประจำนะฮะทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าจะไปออกกันข้างหน้านะฮะแยกข้างหน้ารัชดาลาดพร้าวนะครับ ถ้าเป็นขาออกนะครับ ตอนเย็นก็จะติดนะฮะ แต่ว่าจะติดช่วง แยกรัชดาลาดพร้าวถึงภาวนานะฮะ จากนั้นก็ฉิวเลยนะฮะ แล้วก็มาสโลอีกทีก็ประมาณโชคชัย 4สะพาน 2นะฮะ
สถานีต่อไป โชคชัย 4 Next station โชคชัย 4
สถานีโชคชัย 4นะ สถานีนี้ก็มีของกินเยอะนะฮะ นอกจากในตลาดโชคชัย 4แล้วนะครับ ถนนโชคชัย 4ทั้งเส้นนะฮะ ก็มีของกินของอร่อยนะฮะ ทั้งเส้นเลยนะครับ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวข้าวราดแกงเจ้าเด็ดๆ ขนมหวานอร่อยๆนะฮะ โชคชัย 4มีหมดนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งก็คือตลาดอินดี้ก็ปิดกิจการไปแล้วนะฮะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ
โชคชัย 4 โชคชัย 4
สถานีหน้าก็เป็นสถานีภาวนานะฮะ ถัดจากสถานีโชคชัย 4นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่าง
สถานีหน้าก็เป็นสถานีภาวนานะครับ
สถานีต่อไป ภาวนา Next station ภาวนา
ลงไปก็เจอตลาดเจอของกินเช่นกันนะฮะก็มีกับข้าวสำเร็จรูปนะฮะ ถ้าจะไปวัดลาดพร้าวก็ลงสถานีภาวนาก็ได้นะฮะ แล้วก็จะมีรถกระป๋อนะครับจอดอยู่หน้าปากซอยนะฮะก็สามารถไปวัดลาดพร้าวได้นะฮะในกรณีที่จะมาทำบุญหรือมางานศพนะฮะที่วัดลาดพร้าวนะครับ
ภาวนา
สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีลาดพร้าวแล้วนะครับเป็นสถานีปลายทางนะครับเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินนะฮะ สถานีนั้นก็จะมีอาคารจอดแล้วจอดหรือว่าอาคาร Park and Ride ด้วยนะครับ ก็เอารถมาจอดได้นะครับสำหรับ ใครที่จะใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก็ดีหรือว่าสายสีเหลืองก็ดีนะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะนั่งสายสีเหลืองไปเที่ยวพวกสวนหลวงร.9เดอะมอลล์บางกะปิอะไรพวกนี้นะฮะ ก็สามารถเอารถมาจอดได้ที่อาคาร Park and Ride นะฮะที่สถานีลาดพร้าวได้นะฮะ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station ลาดพร้าว Terminal Station. Interchange with MRT Blue Line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถขอบคุณค่ะ
ข้างล่างรถติดนะฮะติดเพราะว่าแยกข้างหน้านะฮะรัช ดาลาดพร้าวนะครับก็จะ
Attention please.
ติดแบบนี้เป็น
This train terminates at this station.
ประจำนะฮะ วันธรรมดาเช้าเย็นก็
All passengers please exit the train.
จะเป็นแบบนี้นี่แหละครับเพราะว่ารถบางคันก็เลี้ยวซ้าย
Thank you.
ไปพระรามเก้าบ้างรถ บางคันก็เลี้ยวขวาไป จันทร์เกษมไปจตุจักรศาลอาญาบ้างนะฮะบางคันก็ตรงไปนะฮะไปหมอชิดนะครับ
ลาดพร้าว ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates
ตึกสีเหลืองก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะฮะอยู่ข้างหน้านะครับ
All passengers Thank you.
ถัดจากตึกสีส้มๆนะฮะ ตึกสีส้มๆก็คือกรมส่งออกนะครับ นี่ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะฮะแล้วก็ข้างๆก็คือกรมส่งออกนะครับ
โปรดทราบ รถไฟฟ้า
ครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจากลาดพร้าว 83 นะฮะ อิมพีเรียลลาดพร้าวนะฮะถึงสถานี MRT ลาดพร้าวนะครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ